รสแบบปังปริเย่มากแม่ ปังปริเย่มากแม่ ปังปริเย่มากแม่ ทุกคนเริ่มตักจ้าหมดแล้วนี่นะคะ
เอากินบักต้อง
มาเด้อทุกคนกินบักตัอง
สวัสดีคร บพี่น้องมากินตำบักตองแล้วพี่น้อง
นี่เพื่อนหนูสมาร์ท
อุ้ยฝนจะตก
ฝนสิตกเอาสมาร์ทกิน
กินกินกิน
พอแล้วนะเดี๋ยวบ่เอิญพอ
ลืม ไม่บอกว่าตกนะตกตั้งนานแล้ว
บ่ได้เอาหอมใส่เนาะ
ฟินเวอร์ใช่ปะ
อืม โอ้ยแซ่บแซ่บ
เยี่ยมไหม
อืมบักตองอ่ะให้เพิ่นเบิ่ง
บักตองเนี่ยทุกคนสีเดียวหูเขาตำบักตองอีหลี
บักตองอยู่สวนพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวจะเบิ่งไอยเดี๋ยวจะสอดแทรกวิธีการตำไปในคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อครับ
อืม
แมวกระกวนพี่น้องเอ้ยตะวันบ่เผ็ดเนาะ
ไอ้กระแต
แต่บ่พริกนิดเดียว
พอดีพอดีกันกันพอดีพอดี
แซ่บแซ่บปะยาย
อืม
อืม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อันนี้มาทำคลิปลงโทษพวกที่นอนดึกนะคะ
แซ่บ
ใครดูคลิปนี้ อืม
อืมเขาบ่ได้ใส่หัวหอมเนาะ
อืมเผ็ด
อืม
พอบอกเกณฑ์ไปใส่บุพอเก
โอ้ย
เรื่องมาเป็นงานศพผู้ยังวะ
อ๋อเอิ่ม
บอกเกวะ
ไปงานศพผู้ใดบ่อยู่ทาง
กันทะลัก
อืม
เงี้ยบ้างเถอะ
อืมนี่เหนียว
โอ้ย
มามากินน้ำกันด้วยพี่น้อง
เสียงหมากะเฮา
มากับเฮา
ทั้งหมาทั้งแมว
อืม
หมา
อืม
แมวกะเมียวเมียวอยู่หมากะห้องห้องอยู่โอ้บ่เป็นหมา
โนดีไป
มันเอาไปอีก
มึงเฮาไปก่อน
แยกแล้ว
ในบ้านมาเฮา
อืมบ้านเราทางไปทางในบ้าน
หนาตีเฮามาตั้งแต่ทั้งปุ่นเนาะ
อืม
นี่จำปลาแดกจ้า
อืม
ปากลิงก็ทอ
มึงเฮาไปเลย
จักเสียงรถจอดเลย
เนี่ย
อืม
เลิศมากเลย
รสไหมนาเดีย
เลิศแบบปังปริเย่มากแม่ ใครตามพี่เดียตามเหรอ
ใช่พี่นาเดียตำ
อืมอร่อย
อืม
อ่ะ
เข้มบ่
พอดีพอดีทำนัวพอดีเลย
มาที่มาจูงแขนยึดที่ตม
ปรุงรบหนาลบหลังอยู่อืม
อีจอยมันตำเผ็ดพวก
อืม
ตำพอดี
มาจูง
ร้อน
แขนยึดที่ตมมันจัง
อืม
อะไร
อุ้ย
ครับต้องนอนยังไง
ไม่แย่งพี่น้อง
เขาจะเห็นกล่องบ่เห็นยาก
ฉันจะทำโทษพวกเธอ พวกเธอนอนดึก ฉันจะทำโทษตัวเองเพราะฉันนอนดึก
โอ้
อืม
รีบไปดูคลิปนี้
ประมาณ มากก็กินได้บ่
ให้กินน้ำกันพี่น้อง
ประมาณ
อืม
คุณยายของเรามาแล้วค่ะ
มาย่า
อ่าอ่าอ่า
เอ้ย มาด้วยนี่
มันบ่เผ็ด
ห่วยมาสั่งมาแล้ว
เอาสดสดสดแซ่บอยู่เด้บ่เผ็ดเด้นี่สอนเอา
บ่
เอาเพิ่นบ่เอาสอนเอามือ
แล้วว่าตำก็อีจอย
พ่อมาแม่พ่อ
บ่เขาบ่เฮ็ดบักต้นมันบ่เฮ็ดเผ็ดจอยมันเฮ็ดเผ็ด
อย่าเอาขวดน้ำไปตั้งตรงนั้นสิยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวมาให้
อืม
มามา
เฮ็ดแห้งทุกคน
อืม
เผ็ดอยู่บ่
มันบ่ได้มีที่นั่งบงนี้แต่เอาโต๊ะแบบนี้มานั่ง นอกนั้นบ่มีเด้อค่ะ นี่ล้างสมาร์ทบ่มีหันหลังออกไปบ่มีมีแต่รถ
มันต้องคือเฮาอั่นเผาบักขลามเนาะมันจังไดเนาะที่
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงอันนะช่วงหนาวๆจังสีเผาเนาะ
อีกีบบ่ได้ไผ
เออ
โอ้ยตำบักต้นตำบักต้องกัน
นั่ง นั่ง เดี๋ยวช่วงปีใหม่สิจับสิลาของขวัญอยู่เฮือนเอาดอก
ว่ามันตำดอก
เฮ้ยขังก่อนทุกคนได้เบิ่งว่า
แม่เต็ง
เขาแอบถ่ายหนูเป็นห้องเพลงอยู่ทั้งเวที
ไม่ไงข้ามเมื่อละบ่
อืม
ไงข้าม
เมื่อตัวบ่เห็นเพิ่น
บ่
บ่ได้ตำให้มันมุนแห้ง
ว่าเพชรออกมามันกินได้
อืม
จะเอาไว้
อืม
อืม
แมวแล้วบ่
แต่เก่าไปกินเมื่อไหร่ได้เพิ่นเพิ่นเพชรเพิ่นเอ้ย
ได้เป็นไก่
ข่อยชอบตอนบักตอง
ฮะ
ว่ามันตำแม่เต็งเอา
เน็บเต็ง
มาที่ยำแดก
ไอ้กิฟ
อืม มันบ่มุน
ดีเลยล่ะ
นั่นน่ะแซ่บด้วยนะ
มันบ่ม่วนติเราเลย
ก็มีกินเนี่ย
มีไงเพิ่นอั่นเหม็น
มันเหมือนมีดอะ
เพิ่นเหม็นอั่นแป้งมันมีไงค่ำแต่บนไปนอนอยู่พุ่นเหม็นแห้งคิ้วแล้วว่ะ
แล้วมือเหือนน่ะบ่
อืมแล้วมือ
เรานอนอยู่นี้เราทาแป้งอันแป้งเภสัช
อืม
อืม
ใหญ่เพิ่นบ่ทาแป้งเย็น
อืมแล้วเราคิ้วเราเราว่ามันไงว่าเรามือเราไปนอน
บักมี่เพิ่นก็มีอยู่ อยู่หันสองหน่วย
อืม
อยู่ว่าเฮียนอีสาย
บ่มีเห่าบ่
เออพวกแกงพวกแกง
โอ้ยมันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว
ที่บ่
อร่อย
บ่บ่
มันแก่แล้ว
มาก
แก่ไปเบิ่งอยู่
นี่หยัง
จนดำเลย
ทำไมไง
มันกินบ่ได้ดอกมันแก่แล้ว
เอาเปลือกหักเลย
ก็จะบอกแม่นางโอไปแกง
ตำหน่อยไปเนาะ
นี่บักหลายนี่ต้นคือบ่ตำยังอยู่
ฮะ
มันไม่ได้ละ
ตอนแรกว่ามันสิบ่มีไผกินเราสิกินสองคนสามคนสองคนน้ำเนื้อเดียว
บักหลายหนึ่ง
มันจะแปลกันเนอะ
กล้วยมันแกงทองบอกกล้วย
อันนี้มาคนที่สามยายมาคนที่สี่
มึงเจ้าโอ้ยเดีย
อันนี้มา
เดีย
ไอปอมาคนที่ห้า
เดีย
ไอกิมมาคนที่หก
กล้วยเอ้ยมันแกงทองบอก
เอาบอกเขาเล่ากัน
รถไปตำรวจเบิ่ง
โอ้ย
คนอยากไปสำรวจ
ตำรวจเบิ่งตำรวจเบิ่ง
อืม
พอดีซ้ำนี่ละพอดีแซ่บ
งั้นจังบ่เผ็ด
ตำได้มันจังตำได้มันบ่น่ะเนาะ
มานั่งที่ของ
จังได้พ่อนเขาเอาดินไปลงใส่อยู่เนาะ
ประเดิมที่ตัวเอง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้
เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปขวยบง
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้น้ำด้วยจ้า
ให้ช่อง
ต่อต้นชาแนล
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย